สวัสดีครับวันนี้ผมฟังคุณสุเทพพูดถึงเรื่องการทุจริต ผมก็เห็นด้วยกับเรื่องนี้นะครับว่าไม่ควรจะมีการทุจริตนะแต่ว่าดังที่คุณสุเทพบรรยายไว้เนี่ยครับเป็นการปราบปรามการทุจริตในกลุ่มนักการเมืองซึ่งก็ควรจะปราบปรามให้ดีนะครับแต่ว่าแล้วกลุ่มอื่นนะครับทหารตำรวจข้าราชการในหมู่เหล่าต่างๆเหล่านั้นเนี่ยเราจะไปปราบปรามหรือไปแก้ไขปัญหาการทุจริตซึ่งเชื่อว่ามีมหาศาลนะกว่านักการเมืองเพราะนักการเมืองไปแล้วก็มามาแล้วก็ไปแต่ข้าราชการประจำอยู่กินไปเรื่อยๆอย่างนี้เนี่ยครับมีเรื่องครหาฉาวโฉ่มากมายซึ่งยังไม่มีการตรวจสอบอย่างนี้ท่านไม่ได้กล่าวถึงนะครับท่านพูดถึงรัฐบาลที่แล้วมีการโกงกินต่างๆนานาเนี่ยนะครับแต่ผมเชื่อว่านะครับผมไม่ได้เข้าข้างรัฐบาลที่แล้วแต่เชื่อว่ารัฐบาลที่แล้วโกงกินยากครับหรือโกงกินไม่ได้หรอกครับเพราะคนจับตาดูอยู่ตลอดเวลาทุกฝีก้าวนะครับแต่ถ้าเป็นรัฐบาลที่ไม่มีการตรวจสอบอยู่ดีๆมาเนี่ยนะครับอันนี้มีโอกาสโกงกินมากกว่านะครับ แล้วถ้าจะปราบปรามการโกงกินต้องทำไงล่ะครับนะการปราบปรามท่านพูดถึงเรื่องการไปรณรงค์การอะไรต่างๆสารพัดนั้นเป็นเรื่องปาหี่นะครับเป็นเรื่องที่พูดกันไปส่งเดชว่ากันไปสามวาสองศอกถ้าต้องการการปราบปรามการทุจริตนะครับต้องให้ประชาชนเลือกผู้แทนมาครับเช่นให้สสมี อำนาจในการตรวจสอบต่างๆมากมายไม่ใช่ว่าทำให้สสเหมือนกับไม่มีพลังและไปเลือกพวกสวซึ่งสรรหามาจากไหนก็ไม่รู้อย่างนี้ไม่ได้ครับรวมทั้งเลือกผู้ว่าราชการจังหวัดก็ควรจะมีการเลือกตั้งนะครับหรือว่าแม้แต่ระดับอำเภอเลยก็ว่าตามเนี่ยครับสามารถที่จะมีการเลือกตั้งในเทศบาลต่างๆเนี่ยครับไม่ใช่เลือกตั้งเฉพาะนายกเทศมนตรีนะครับหัวหน้าฝ่ายการศึกษาหัวหน้าฝ่ายโยธาสิ่งต่างๆเหล่านี้ควรจะมาจากการเลือกตั้งเหมือนในประเทศที่เจริญแล้วนะครับส่วนข้าราชการประจำนั้นก็เป็นผู้ที่สนองนโยบายนะครับนี่คือสิ่งที่จะแก้ไขได้ ในการแก้ไขปัญหาการทุจริตเนี่ยครับท่านพูดถึงเรื่องปปช ก็ดีนะครับเรามีปปชแต่ที่มาที่ไปของปปชนั้นมาอย่างไรครับใครแต่งตั้งวันนี้ปปชใครแต่งตั้งมาครับและไปตรวจสอบนักการเมืองในข้างหน้าถือว่าเป็นการวางหมากไว้หรือเปล่านะครับอีกอย่างหนึ่งเรื่องการมีศาลในการที่จะไต่สวนความผิดของนักการเมืองมีแค่ศาลชั้นเดียวอย่างนี้จะถูกต้องหรือเปล่านะครับเพราะว่าฆาตกรฆ่าคนตายนะครับหรือทำอาชญากรรมร้ายแรงขนาดไหนก็ตามยังมีสามศาลอันนี้มีแค่ศาลเดียวนะครับนะบางครั้งบางคราวนั้นเนี่ยอาจจะมีผีลอดตาช้างห่างลอดตาเลนไปหรือไม่ท่านลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับ นี่คือความเห็นที่คุณสุเทพพูดถึงนะครับทีนี้ในส่วนที่เกี่ยวเนื่องเนี่ยครับเราเห็นได้ว่าสิ่งที่คุณสุเทพได้เสนอนั้นเนี่ยครับผมเชื่อว่าจะทำให้รัฐบาลในอนาคตนะครับอ่อนแอลงทำอะไรไม่ได้เลยครับเพราะอย่างสำคัญอย่างนึงคือโยกย้ายข้าราชการไม่ได้ในทุกประเทศนะครับเราต้องโยกย้ายข้าราชการประจำได้นะครับเพราะว่า รัฐบาลในฐานะผู้แทนประชาชนมาทำงานแทนประชาชนนั้น สามารถที่จะสั่งย้ายคนต่างๆได้ถ้าเกิดไม่สนองนโยบายนะครับเพราะว่าข้าราชการข้าราชการประจำนั้นถือว่าเป็นมือไม้ของข้าราชการการเมืองนั่นเองนะครับถ้าโยกย้ายอะไรไม่ได้นี่ก็ถือว่าเป็นรัฐอิสระแต่ต้องไม่ได้เขาจะใช้เงินใช้ทองทำอะไรนี่แต่ต้องไม่ได้แต่รัฐบาลจากการเลือกตั้งกลับใช้เงินใช้ทองไม่ได้อย่างนี้นี่เป็นเรื่องที่ประหลาดนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับในกรณีที่เรามีสวแทนที่จะมีการเลือกตั้งแบบเดิมกลับจะเป็นการสรรหาจากนู่นจากนี่ซึ่งไม่ใช่เป็นตัวแทนนักวิชาชีพเลยเนี่ยนะครับนะหรือว่านักวิชาชีพก็มีหลากหลายนะครับจะมาจำกัดอะไรต่างๆไว้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการเล่นปาหี่เหมือนกันนะครับสวต่างๆเหล่านี้ยังมีสิทธิ์จะมาโหวตนายกอีกโอ้โหอย่างนี้นี่พวกนี้มาจากไหนเนี่ยครับมาเลือกนายกแบบนี้มีกลซ่อนเร้นหรือไม่นะครับแถมยังมาคอยควบคุมขัดขาต่างๆนานารัฐบาลของประชาชนตกลงทำเพื่อประชาชนไม่ได้ไม่สามารถรับใช้ประชาชนได้นี่คือสิ่งที่สำคัญที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับผมก็เลยมองว่าอันนี้เนี่ยครับถือว่าเป็นการทำหมันระบอบประชาธิปไตยหรือฆ่าทิ้งไปเลยเนี่ยนะครับแล้วเพื่อจะได้สถาปนาระบอบที่เป็นไม่ใช่ประชาธิปไตยเนี่ยครับเพราะว่า เป็นการพิสูจน์ได้เห็นนะครับว่าเห็นไหมครับรัฐบาลประชาธิปไตยทำอะไรไม่ได้ดังนั้นต้องใช้รัฐบาลที่ไม่ใช่เป็นประชาธิปไตยอย่างนี้ประเทศชาติเราจะถอยหลังเข้าคลองและประชาชนจะได้รับผลเสียเพราะว่าประชาธิปไตยที่แท้จริงจะไม่เกิดขึ้นครับขอท่านโปรดพิจารณานะครับสวัสดีครับ